แนะนำบทอัตริก ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าและดวงดาวที่ปรากฏในเวลาค่ำคืน และอะไรเล่าที่จะทำให้เจ้าได้รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏในเวลาค่ำคืนนั้นคืออะไร คือดวงดาวที่ประกายแสงไม่มีชีวิตใดอยู่โดยลำพังเว้นแต่มีผู้เฝ้ารักษามันดังนั้นมนุษย์จงไตร่ตรองดูซิว่าเขาถูกบังเกิดมาจากอะไรเขาถูกบังเกิดมาจากน้ำที่พุ่งออกมามันออกมาจากกระดูกสันหลังของชายและกระดูกหน้าอกของหญิงแท้จริงพระองค์ทรงสามารถอย่างแน่นอนที่จะให้เขากลับมาฟื้นคืนชีพอีก วันที่สิ่งเร้นลับทั้งหลายจะถูกเปิดเผยดังนั้นเขาจะไม่มีพลังใดๆและไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆ ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าที่หลั่งน้ำฝน และแผ่นดินที่ปริออกให้เมล็ดพืชออกมาแท้จริงอัลกุรอานนั้นคือพระดำรัสที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ และอัลกุรอานนั้นไม่ใช่เรื่องไร้สาระแท้จริงพวกเขากำลังวางแผนกันอยู่ และข้าก็วางแผนอยู่ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงผ่อนปรนให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเถิดข้าก็จะผ่อนปรนให้แก่พวกเขาระยะหนึ่ง